สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำขนมโตเกียวสูตรทำกินเอง เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเตรียมชามผสมค่ะ จากนั้นตอกไข่เบอร์1ลงไปประมาณ1ฟองค่ะ น้ำตาลทราย 30 กรัม เกลือป่น1/4ช้อนชา จากนั้นใช้ตะกร้อมือตีจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันจนเกลือน้ำตาลละลายดีเลยค่ะ จากนั้นเติมนมสดรสจืดลงไปประมาณ 50 ml ด้วยน้ำเปล่า
ตามค่ะ
60 ml ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปประมาณ 100 กรัมค่ะ ผงฟู 1/4 ช้อนชาค่ะ เบกกิ้งโซดา 1/4 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ เล็กน้อยค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จนแป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนนะคะ พอร้อนได้ที่นะคะ แล้วก็หยอดแป้งลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็วนแป้งนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ สังเกตดูนะคะ แป้งเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็ใส่ไส้ลงไปได้เลยค่ะ ส่วนไส้นะคะ เราสามารถเลือกตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ม้วนแป้งได้เลยค่ะ กดๆเล็กน้อยนะคะ กดหัวกดท้ายค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ทำแผ่นต่อไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ม้วนๆค่ะ กดหัวกดท้ายค่ะ วันนี้เราจะทำทั้งหมด2ไส้ด้วยกันนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ม้วนๆ แล้วก็กดหัวกดท้ายค่ะเสร็จแล้วค่ะขนมโตเกียวลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ